ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discor ของผมซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ผมจะมารีวิวตู้นะครับเพราะว่าแต่ละตัวเป็นตัวเก่าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้อง Kokomi Wanderer ตัวสี่ดาวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Faruzan ที่ ซี หก น่าเล่นมากๆ Rosaria แล้วก็ Yanfei นะครับโดยผมจะเริ่มต้นที่ตู้อาวุธก่อนนะครับสำหรับตู้อาวุธเนี่ยตู้อาวุธประจำตัวของตัว Wanderer เนี่ยใช้งานได้ดีกับตัว Wanderer ที่เน้นที่จะทำ damage ของตัวเองเป็นหลักนะครับแต่ว่าในหลายๆกรณีถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำ damage จากเพื่อนๆด้วยเนี่ยชิ้นนี้จะไม่ตอบโจทย์ครับผมเพราะว่าการไปรีด damage จาก sub ดี พี เอส หลายๆตัวมันจะคุ้มค่ากว่านั่นเองส่วนโดนัททุกคนรู้ว่ามันไม่น่ากดฉะนั้นห้าดาวถ้าถามผมสำหรับคนที่อยากจะได้ตัวระฆังโอเคที่เหลืออย่าไปยุ่งกับมันแต่คนใช้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะบอกก่อนส่วนต่อไปก็คืออาวุธสี่ดาวครับอาวุธสี่ดาวเนี่ยจะมี วายแอนด์ซองที่ไม่ได้น่าใช้นะครับฟาวเนียสโปที่มีคนใช้เยอะแต่ตัวเกมแจกแค่อันเดียวจะมีไว้ก็ดีครับแล้วลอเนี่ยเป็นอาวุธที่ดีมากๆครับแต่ว่าตัวใช้ก็มีไม่เยอะเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นเคอร์ฉิงอะไรแบบนี้ครับส่วนต่อไปคือดราก้อนเบนมีคนใช้เลยครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเรานิยมเอาไปถือแค่ขัดหนึ่งก็พอแล้วครับเลเวลเต็มให้ไรเดนทำ อี เอ็ม ล้วนและก็ไปเล่น Hyper Bloom ส่วนเดอะเบลปัจจุบันยังเป็นเดอะเกลืออยู่ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีนอนคลังกันอยู่แล้วฉะนั้นตู้อาวุธถ้าคุณไม่ได้อยากได้ฟาวเนียสวอลโบเพิ่มเพราะว่า skip เถอะอย่าไปยุ่งกับมันเกลือทั้งนั้นเพราะว่าไอ้พวกดากอนเบนแล้วว่ารอมันวนมาหลายตู้แล้วไงประเด็นเราพูดถึงตัวละครห้าดาวกันบ้างครับตัวแรกก็คือ Kokomi ก่อนเลยครับสำหรับ Kokomi เนี่ยณปัจจุบันนะครับมีทีมให้เล่นเยอะขึ้นเพราะว่าสามารถนำไปเล่นเป็น Hyper Bloom ได้เฉพาะกรณีกับมอนกลุ่มครับสามารถนำไปเล่นกับเบอร์เจียนได้เฉพาะกรณีกับมอนกลุ่มเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีนีลู Kokomi สามารถนำไปเล่นทีม Bloom นีลูได้ไม่ว่าจะเป็นมอนเดี่ยวหรือมอนกลุ่มและน้องคือผู้พิชิตหมาฉะนั้นแต่แล้วคนสามารถเอาน้องมาตบหมาได้แบบสบายๆเพราะว่าเวลาน้องกด ulti น้องฮิวทั้งตีเวลาน้องทำการโจมตีนั่นเองครับและคุณสามารถใช้ skill แล้วก็กดท่าไม้ตายโดยที่ตัว skill cooldown ยังไม่มาถึงเลขแปดวินาทีเพื่อทำให้แมงกะพรุนของคุณอยู่แบบไม่มี limit ชีวิต Kokomi ได้ครับฉะนั้นสำหรับ Kokomi ก็ใช้ดีกับ condition มอนกลุ่มเป็นหลักยกเว้นทีม Bloom ใช้กับมอนเดี่ยวได้ต่อให้เป็นไอบอสตัวนี้ที่มันมีการถ่วงเวลาก็ตามเพราะว่าตัว Bloom เวลาที่มันระเบิดเนี่ยบอกเลยว่ามันสามารถเคลียร์เสาได้ดีเช่นเดียวกันแต่อาจจะต้องฝึก timing กันนิดนึงสำหรับคนที่จะเล่น เพื่อตีกับไอตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอาวุธประจำตัวของตัว Nilou เนี่ยอาจจะลำบากนิดหนึ่งครับแต่ปัจจุบัน Kokomi ใช้ดีขึ้นมากกว่าสมัยก่อนนะครับเพราะว่ามีทีมมะเฟืองแบบต่างๆให้เล่นแล้วฉะนั้นเมื่อเวลาเจอมอนกลุ่ม Kokomi มันทำมะเฟืองให้ตกได้มากกว่าชิงชิวแน่นอนครับต่อไปคือ Wanderer ครับ Wanderer เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นโดยที่สามารถรีด damage จาก sub ดี พี เอส ได้และตัวเองก็มี damage ครับอย่างคลิปที่คุณเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือถือ Prototype Amber ก็ยังคงสามารถทำ damage แล้วก็ทำเวลาได้ดีอยู่โดยรีด damage จาก sub ดี พี เอส สามตัวซึ่งคุณจะไปเปลี่ยนตัวอื่นใช้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชิงชิวเย่หลานเป็นฟิตเป็นไตโตไอพวกนี้เป็น sub ดี พี เอส หมดเลยครับหรือคุณจะเล่นแบบนี้ก็ได้แล้ว combo กับน้อง Faruzan เข้าไปด้วยก็คือทีม Frozen ครับเราสามารถ frost หมาให้แข็งอยู่แบบนี้แล้วก็ยืนยิงมันโง่ๆได้เลยห้องอื่นก็สภาพนี้ได้เช่นเดียวกันแม้แต่ตัวเมเดนน้ำผมก็พูดได้เลยว่าไม่ได้ warp ก็ตายแล้วครับผมได้ใส่อาวุธประจำตัววานนะผมบอกก่อนและผมใส่สีลมด้วยนะครับผมบอกก่อนเพราะว่า Wanderer เนี่ยมัน ซี ซี ดีครับมันสามารถชาร์จโจมตีโดยที่ไม่เสีย stamina ได้เพราะว่าเวลาเรากด skill จะบินขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช้ stamina เวลาการชาร์จโจมตีนั่นเองครับมันเลย ซี ซี มอนได้ง่ายแล้วก็เล่นดีเล่นสนุกแล้วก็มีโอกาสโดนโจมตีน้อยลงนั่นเองครับซึ่ง skill ก็ทำให้เราสามารถโจมตีปกติแล้วก็ชาร์จโจมตีได้แรงขึ้นด้วยส่วน ulti ก็กระทืบอกจึงๆฉะนั้น Wanderer ก็เป็นตัวละครที่ยังใช้ดีอยู่เช่นเดียวกันในกรณีที่เป็น ดี พี เอส Check เนี่ย Wanderer บวกกับ Faruzan ซี หก และเบนเน็ตเนี่ย damage ถือว่าพอนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวตัวนี้ก็แรงเช่นเดียวกันส่วน sup ก็อยากได้เทพ Faruzan เป็น ซี หก ครับทีนี้สำหรับ Faruzan ถามว่าเป็นตัวละครที่ดีแค่ไหนคำตอบคือต้องมี ซี หก ครับและจะดีแบบดีไปเลยครับเหตุผลไม่ใช่แค่เพราะการลดต้านทานลมที่ทำให้คุณสามารถนำไปเล่นกับพี่เซียวได้ด้วยนะมันมีเหตุผลอื่นก็คือพลังงานแบบ Limited Edition ครับเวลา Faruzan ติดผลของตัว ซี หก ของตัวเองเนี่ยมันมีการให้พลังงานมาด้วยนะครับมันก็คิดตามเหมือนกับ cooldown ของ skill ของเรานั่นแหละครับมันทำให้คนที่ take field ตอนนั้นก็คือ Wanderer หรือเซียวมีพลังงานใช้เยอะขึ้นและสามารถไปลดค่ารีพลังงานได้หรือบอสที่มันขี้เหนียวพลังงานเนี่ยพวกเซียวและก็ Wanderer ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานครับนอกจากนี้คือเรื่องของการรวบครับมันจะมีการรวบอยู่ตลอดเวลาครับโดยการที่คุณตีไปแล้วมันติดตัวท่าของ skill ขึ้นมาที่เป็นตัว collapse นะครับมันก็จะมีการดึงมอนเข้ามาด้วยมาเลยทำให้มีมินิรวบอยู่ตลอดทีๆเลยใช้งานได้ดีมากๆครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับถ้าไม่มี ซี หก เรื่องพวกนี้จะหายไปถ้าไม่มี ซี หก Faruzan ต้องทำ อี ไอ เยอะมากและถ้าไม่มี ซี หก Faruzan ช่วยพลังงานให้เซียวและ Wanderer ได้ค่อนข้างน้อยเลยครับถ้าคุณไม่กดชาร์จยิงซึ่งเสียเวลามากหลักๆน้องมีหน้าที่แค่ใช้งาน ulti และก็ให้พลังงานและก็ลดต้านทานและเพิ่มผลความเสียหายลมให้กับเพื่อนจาก ulti และ skill ที่ให้พลังงานครับส่วนโรซาเลียเป็นตัวละครที่ณปัจจุบันเนี่ยทีมที่พอจะมี damage เพียงพอในการเล่นใน Abyss มีแค่ Reverse Melt เท่านั้นซึ่งก็อย่างที่คุณเห็นตอนนี้เลยครับแต่ประเด็นหลักๆของ Reverse Melt คือถ้ามอนเป็นมอนตัวเล็กๆมันจะกระเด็นและมันจะลอยทำให้คุณเล่นลำบากครับและถ้าเกิดว่ามอนตีให้คุณกระเด็นได้เนี่ยทีมนี้ไม่มีการกระเด็นเลยแม้แต่นิดเดียวเลยทำให้โดนนิดโดนหน่อยก็อ๋อ แอะโดนขัด skill ไม่ออกเจ็บตัวยืนบนพื้นเบนเน็ตโดนตีเป็นน้ำอุ้ยหมูหมูมูมูอ้อแตกมันเลยอันตรายมากที่จะเล่นเพราะว่าทีมนี้สี่ดาวล้วนหมดเลยครับแล้วก็มีแค่เบนเน็ตตัวเดียวที่พอจะมีเลือดเพื่อรับ damage หนักๆได้ที่เหลือรับอะไรหนักๆไม่ได้เพื่อเพอจะเดิน one shot เอามันเลยเป็นทีมที่แรงแต่ว่าเล่นยากครับและที่สำคัญคือมันเป็นทีมที่ damage อยู่ที่พื้นทั้งหมดด้วยมันเน้น damage จาก ulti ของโรซาเลียซึ่งมันคือ Circle Impact ครับส่วนทีม Frozen Rosaria ปัจจุบันเล่นไม่ได้แล้วครับผมถ้าของไม่สุดมากๆเพราะว่า damage ไม่เพียงพอครับต่อไปจะเป็นทีม Yanfei ครับสำหรับ Yanfei ปัจจุบันเนี่ยสามารถเล่นเมอร์เจนได้นะครับแต่ว่าแอบลำบากผมว่าไม่ค่อย work ส่วนไปเล่นเป็นระเหยแบบเดิมเหมือนที่คุณเห็นตอนนี้เนี่ย damage ก็แรงนะครับถือว่าเอาเรื่องเลยแล้วก็สามารถตีไอตัวบอสที่ยาวๆตัวนี้ได้ด้วยแต่ว่าไอบอสตัวนี้เนี่ยมันมีช่วงถ่วงเวลามันเลยทำให้เวลามันดูไม่ได้ดีมากนะครับแล้วก็ Yanfei ผมของไม่ได้สุดมากถ้าสุดกว่านี้ก็สามารถทำได้ดีกว่านี้ครับยังเล่นได้อยู่แต่กับมอนกลุ่มไม่ค่อยเก่งครับใช่การโจมตีของน้องมันมีการโดนมอนกลุ่มถูกต้องครับแต่ตัว Yanfei เองเล่นกับชิงชิวเลยไม่สามารถแปะน้ำมอนกลุ่มได้แบบง่ายๆครับหมายความว่าไอตัวที่เราตีเป็นหลักนะครับไอตัวนั้นอ่ะใช่มันติดระเหยครับแต่ไอตัวข้างๆมันไม่ได้ติดไงเลยทำให้มอนกลุ่มมันไม่ได้ work ขนาดนั้นกับกรณีมอนกลุ่มเนี่ยไปเล่นเป็น mono ไฟก็คือ Yanfei เซียงหลิงเบนเน็ตดูดือกว่าครับผมแต่กับมอนเดียวก็สภาพเหมือนที่คุณเห็นในคลิปเลยนะมอนกลุ่มคงไม่ได้ขึ้นเพราะว่าขึ้นไปหลายรอบแล้ววันนี้ก็มา wrap up ให้แค่นี้แบบไม่ง่ายนะครับส่วนเรื่องคลิปอื่นๆที่ผมทำไว้แล้วที่เกี่ยวกับตัวละครทั้งหมดเนี่ยมีเช่นเดียวกันนะครับจะมีโรซาเลียทำไว้แล้วจะมี Yanfei ทำไว้แล้วมี Wanderer ทำไว้แล้วส่วน Kokomi ยังไม่ได้อัปเดตขออภัยแปะเป็นของ Nilou ไปแทนก็แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเปรียบเทียบอาวุธอะไรต่างๆด้วยยังไงลิงก์ที่ description ก็กดดูได้เลยคลิปนี้ทำมาเพื่ออธิบายสรุปให้แบบสั้นๆเพื่อที่คุณจะได้ตามไปดูคลิปเก่าที่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสุดท้ายได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายขอโทษทีนะช่วงนี้งานเยอะคอนเทนต์มันเยอะสตาร์เร็วก็เยอะทำไม่ทัน